มึงต้องทำให้ตัวกลมขนาดนี้เหรอวัน เฮ้ยพอเริ่มได้ยินเสียง มันได้ยินเสียงว่าแม่อัดวิดีโอนะ มันก็จะลุกขึ้นมา ว้าว
ยังมันแพ้เลยนะ
ยังไง ทำไมอ่ะ มันต้องมีภาพที่ดีเหรอ มันต้องมีภาพที่สวยงามเหรอตัวเองฮะ ถกมันเลยลูก โอ้ยเลีย โอ้ยเลีย ทำดีแต่หน้ากล้องหึงยาเลย
แม่ลองหันกล้องแม่ลองหันกล้อง
ปกติมันจะงับนี่หว่า ฮะ มึงก็ชั่วร้ายอยู่แล้วฮะ โอ้ย ง่วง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 แม่หนูง่วงเออเออเลียเลียเข้าไป เลียเข้าไปแล้วแม่ยื่นมือออกไปมันจะกัด มันจะเลียให้แม่ไหม ไป ไปเลียให้กูหน่อยดิ ว่า กูให้ข้าว
เมิน
ให้น้ำ
เมินสุด
ให้ข้าวให้น้ำมึงทุกอย่าง มันลุ้นกันว่ามันจะกัดหรือมันจะเลีย ไง
เนี่ยเนี่ยให้ เนี่ยให้
เดี๋ยว
เนี่ยให้
ทำไมมึงเลียด้วยความลำเอียง ดูขอยว่า
เนี่ย
เฮ้ย
ไม่สนเลยแกหันหน้าหนีด้วย
เฮ้ย มึงก็ลำเอียงเลย
เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เอาละไม่เอาละ
น้ำตื่นเต็มตาเลย โอ้ยไปดีกว่ากัดหมดทุกคน